คนมาเลยก็มาซื้อที่นี่ไปฝาก อันนี้ก็เป็นแพ็กเกจที่ให้ได้มา ผมลองชิมแล้ว อันนี้คือมันฝรั่งที่ผมแนะนำคือเยอะ นี่คือถนนเมนหลัก ข้างหน้าเราก็คือห้างไดมอนด์พลาซ่านะครับเป็นห้างเก่าแก่ของที่มัณฑะเลย์ แล้วถนนเส้นนี้เป็นถนนเมนหลักถ้าเผื่อว่าคุณจะตรงไปที่ พระราชวังมัณฑะเลย์ตรงนี้ คุณจะเห็นร้านอยู่ร้านหนึ่งชื่อว่าร้าน MMK ก็คือเมียนเมียนเค้ก เป็นร้านขายของฝากอันดับหนึ่งของที่มัณฑะเลย์และเป็นร้านที่เก่าแก่ที่สุดของเมืองมัณฑะเลย์ เวลาคนที่มามัณฑะเลย์ เขาไม่รู้อยากจะซื้ออะไรที่จะกลับไปของไปให้เป็นของฝากนะครับ เป็นของกินที่มีชื่อเสียงที่มัณฑะเลย์เนี่ย ผมแนะนำร้านนี้ MMK ก็คือเมียนเมียนเค อันนี้เป็น ขนมหวานพวกถั่วของเขานะฮะ ร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่ที่สุดในมาเลเป็นร้านอันหนึ่งแล้วของที่นี่
ร้านนี้เปิดมานานแล้วนะครับ ประมาณ 120 ปี เขาดังพวกขนมงาขนมถั่ว แล้วก็พวกมันฝรั่งนะครับ ที่เขาทำเอง สามารถชิมได้ทุกอย่างเลยนะครับ
ถ้าเผื่อว่าใครจะกลับที่บ้านนะครับไปซื้อของฝาก ร้านนี้คือร้านที่แนะนำ รับรองอร่อยกว่าที่อื่นๆฮะที่มัณฑะเลย์ มีขนมหลายอย่างเลยฮะ ที่นี่เขาดังพวกถั่วพวกขนมงาต่างๆ และนี่ก็เป็น ขนมที่เขาเอามาจากที่อื่นนะครับแล้วก็มีที่เขาทำก็คือว่ามันฝรั่งทอดเนี่ยคืออร่อยจริงๆ ต้องเป็นยี่ห้อนี้นะครับที่อร่อยต้องเป็นยี่ห้อนี้เท่านั้น
จุดเด่นของมันฝรั่งร้านเขาก็คือว่าเขาก็ใช้ ตัวมันฝรั่งพันธุ์อะไรก็ไม่ทราบครับที่เป็นหัวเล็กๆอ่ะแล้วก็ทำเป็นแผ่นบางแล้วก็ใส่เกลือน้อยมาก
คนมาเลยก็มาซื้อที่นี่ไปฝากว่าใครจะไปย่างกุ้งจะไปพุกามจะไปเพียววินก็มาซื้อที่นี่
ร้านขายขนมแบบนี้ในมัณฑะเลย์มีอยู่ทั่วไปนะครับ แต่ว่าเรื่องคุณภาพกับเรื่องรสชาตินี่ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ร้านเนี้ยเหมือนกับว่าเขาจะคัดคุณภาพแล้วก็รสชาติเขาจะดี แล้วก็คนมัณฑะเลย์ที่มาร้านเนี้ยเหมือนกับว่าจะเป็นกลุ่มคนที่ว่ามีสตางค์นิดนึงที่ไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดา ที่ว่าจะไปซื้อฝาก ญาติพี่น้องหรือว่าจะไปเป็นของฝากในเทศกาลต่างๆ ขณะนี้เราอยู่ที่บริเวณมุสลิมแอเรียใจกลางเมืองมัณฑะเลย์ครับ และนี่คือมัสยิดขนาดใหญ่ของพวกเขาซึ่งอยู่ตรงข้ามกับร้านดังตรงสตรีทฟู้ดเลย ที่ผมพามาย่าน muslim street food ก็เพราะว่า ย่านนี้ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นมุสลิมอยู่ก็คือมีพี่น้องมุสลิมมาขายอาหารฮาลาลเหมือนอย่างสมัยก่อนเลยครับ ไม่เหมือนที่ไชน่าทาวน์ที่มัณฑะเลย์ในตลาดเซโจ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีร้านอาหารจีนครับมีแต่คนพม่ามาขายอาหารพม่า และนี่คือสี่แยกตรงบริเวณสตรีทฟู้ดครับ เป็นทางออกของพระราชวังมัณฑะเลย์ทางด้านทิศเหนือนะครับ ทางที่จะไปสถานีรถไฟครับ
และนี่ก็เป็นย่านมุสลิม ของ ที่มัณฑะเลย์นะครับของคนที่มุสลิม ผมจะพาไปดูว่าพวกพี่ๆตอนนั้นนะเขาทานอะไรกันนะครับในตอนกลางคืน ซึ่งผม ได้รับรู้มาฟังมาว่าคนมุสลิมเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยเขาก็จะ แบบว่าได้อยากที่จะมาพูดคุยพบปะสังสรรค์กัน และนี่ก็คือร้านที่ดีที่สุดในย่านนี้มีอยู่2ร้านนะครับแต่ผมจะพาไปดูว่าพวกพี่ๆเขาทานอะไรกัน แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างไงในมัณฑะเลย์นะครับ
ผมให้ที่นี่เป็นร้านอาหารอิสลามที่ติด1 ใน 3ที่ดีที่สุดของประเทศพม่าครับ อาจจะดีที่สุดด้วยซ้ำไป ในมัณฑะเลย์เนี่ยมีชาวมุสลิมอยู่กันเยอะนะครับ แล้วก็มีร้านอาหารอิสลามอยู่เยอะมาก เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ย เมืองมัณฑะเลย์เนี่ยเป็นทางผ่านการลำเลียงสินค้าจากอินเดียมาเมืองบงยัว แล้วก็มาที่มัณฑะเลย์ มาพักสินค้าที่นี่ก่อนที่จะกระจายไปทั่วประเทศ และเมืองมงยัวอยู่ห่างจากที่นี่ไปประมาณไม่เกิน2 ชั่วโมง จึงมีคนมุสลิมอยู่กันเยอะครับที่มัณฑะเลย์พอๆกับที่พีโอวินเลย แล้วก็ร้านอาหารอิสลามดีๆ มีเยอะมาก และร้านนี้เป็นร้านที่ดีที่สุดในมัณฑะเลย์ สำหรับใครชอบทานอาหารอิสลามนะครับ ผมแนะนำร้านนี้ สำหรับตัวของผมเองชอบทานนมแพะร้านนี้ครับ
โอเค good เช้าเลย บาเราเล่บาเราเล่ ตะเทาตะเทาตะเทา
ตรงนี้เป็นการสักแบบปั๊มครับที่ฮิตกันในหมู่วัยรุ่นของพม่า ผมก็เห็นที่มงยูวาเขาใช้น้ำมันที่เป็นหมึกจากตะเกียงนะครับร้อนๆนะครับ มาปั๊ม แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้เป็นไงฮะอาจจะใช้เคมีแล้วก็ได้ วัยรุ่นพม่านี่เขานิยมสักเป็นรูปสัตว์ต่างๆฮะ
เดี๋ยวผมจะลองชิม ขนมร้านนี้ดูเพราะว่าผมเห็นหลายๆร้าน ที่มีขายที่นี่ผมเห็นว่าร้านนี้รู้สึกว่าน่าซื้อที่สุดนะครับเดี๋ยวจะลองดูว่ารสชาติเป็นยังไง
พ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่ของที่นี่นะครับ 90% ก็ยังเป็นคนมุสลิมอยู่ แล้วก็ยังคงความเป็นอาหารฮาลาลอยู่ 100% ที่นี่จึงมีเอกลักษณ์ครับของความเป็นมุสลิมในพื้นที่ ไม่เหมือนกับที่ตรง ตลาดเซโจตรงสตรีทฟู้ดไชน่าตอนนี้คือไม่เหลือความเป็นจีนแล้ว เพราะว่า มีแต่อาหารพม่าแล้วก็อาหารฉานไปหมดแล้วครับ สำหรับที่นี่นะครับ ย่านมุสลิมแอเรียเนี่ย ในสถานการณ์ปกติเนี่ยจะเป็นสถานที่ยอดนิยมเลยของพวกนัก กินเที่ยวตอนกลางคืนนะครับของหนุ่มสาวชาวมัณฑะเลย์ เพราะว่าหลังจากที่เขาได้กินเที่ยวกันเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมาต่อที่นี่กันมาซื้อของทานที่นี่กัน เพราะว่าที่เนี่ยมันปิดค่อนข้างดึก แล้วก็อาหารถูกแล้วก็อร่อยด้วยครับ แต่ตอนนี้ครับที่พม่าเนี่ยและเมืองมัณฑะเลย์เนี่ยยังมีสถานการณ์ที่เคอร์ฟิวอยู่ ตอนเที่ยงคืน เพราะฉะนั้นเนี่ยฮะ 4 ทุ่มเขาก็เก็บของกันทยอยทยอยแล้วครับ ตอนนี้ผมอยากจะพูดถึงสถานการณ์เคอร์ฟิวตอนเที่ยงคืนในประเทศพม่านิดนึงนะครับว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยจะมาเที่ยวพม่าไม่ว่าจะเป็นเมืองไหนก็ตามเนี่ย มาเที่ยวได้เลยนะครับไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่ายังไงยังไงแล้วเนี่ย เราก็เที่ยวเนี่ยได้ไม่ถึงเที่ยงคืนอยู่ดี เพราะว่า4 ทุ่มเนี่ยทุกๆเมืองเนี่ยเขาก็ปิดร้านกันหมดแล้ว แล้วก็ตอนนั้นนะครับก็ไม่น่าจะมีสถานที่ไหนที่น่าไปนอกจากที่โรงแรมของเราครับ
ทีนี้เหมือนเป็นเหมือนขนมทางแตกบ้านเราเลยนะครับ บาเล่าเละ
ဒီက900ဒါ800နှစ်ခု1500။
และร้านนี้ก็ผมก็แนะนำอีกร้านหนึ่งนะครับ เป็นร้านอาหารอิสลามไม่มีโรตีนะครับ แต่ว่าเป็นเหมือนเป็นร้าน ขายข้าวแกงอะครับ แต่ว่าไม่ใช่รสชาติเหมือนก็เป็นอิสลามจ๋าแต่ว่ามันเหมือนกับเป็นข้าวแกงปักใต้บ้านเราอะครับ ร้านนี้คนไทยทานได้สบายสบายเลย แล้วก็รสชาติก็ดี แล้วก็เหมือนกับเมืองไทยที่เป็นข้าวแกงปักใต้เลยครับ เดี๋ยวผมขอเดินเล่นต่อไปอีกสักพักนึงนะครับ แล้วคงจะต้องกลับแล้ว ขอขอบคุณนะครับที่สนับสนุนช่องไหมเอี่ยมช่องนี้ของผม ขอขอบคุณนะครับที่กดติดตามเพื่อไม่ให้ช่องนี้ได้หายไปไหน แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับกำลังใจตรงนี้จริงๆครับ สำหรับคลิปหน้า EP 5 ของผมนะครับ เป็นคลิปที่หาดูยากแล้วนะครับ ตอนนี้คือพิธีบวชลูกแก้วของลูกชายเศรษฐีชาวมัณฑะเลย์ มาแบบจัดเต็มนะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า บวชในสถานที่ที่สำคัญติด1ใน5ของประเทศพม่าคือที่วัดมหามุนี สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับ ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ